ตำนานหินแจสเปอร์ การค้นพบหินแจสเปอร์กลางทะเลทรายกว้างหินแจสเปอร์สีแดงสดถูกค้นพบแผ่พลังลึกลับที่ทำให้ผู้พบรู้สึกถึงอำนาจพิเศษ ในวิหารโบราณหินแจสเปอร์ถูกใช้ในพิธีศักดิ์สิทธิ์ เชื่อกันว่ามันปกป้องและเสริมพลังให้จิตวิญญาณของผู้ศรัทธา ในยุคกลางหินแจสเปอร์ถูกพกติดตัวโดยนักเดินทาง เป็นเครื่องรางคุ้มครองระหว่างการเดินทางที่ยาวนานและไม่แน่นอน ในป่าอันมืดมิดหินแจสเปอร์ในมือนักสำรวจช่วยให้สัตว์ป่าถอยห่าง พลังแห่งการปกป้องแผ่จากหินก้อนนี้ หินแจสเปอร์ถูกส่งจากคุณตาสู่หลานสาว เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังและการปกป้องที่ส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่น ปัจจุบันบนโต๊ะทำงานในยุคนี้หินแจสเปอร์ยังคงมอบความสงบความสมดุลและพลังบวกให้กับชีวิตประจำวัน